สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย <laughs> เลย มิตรรักแฟนเกม พูดใหม่ ขอต้อนรับเข้าสู่ SpS Channel นะคะ กับเกมฮิตติดเกมค่ะ มาแล้วนะ ยามเย็น หลังเลิกงาน ตอนที่เท่าไหร่แล้ว ตอนที่ 279 79 นะคะ เอ ไม่ขึ้นชื่อใครเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม ไม่เห็นชื่อ ไม่เห็นชื่อนะคะ วันนี้ขอพูดแบบช้าๆ <laughs> บังคับปากตัวเองนะ แบกความจริงใจมา <laughs> ไม่ใช่เอาขวดเหล้ามาวางไว้ตรงหน้า แล้วก็มาบอกว่าข้ารักเอง <laughs> ใช่ไหม เข้าใจไหม เพื่อนๆ คำนี้ เครื่องหนึ่ง <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ทวิตตรงนี้ค่ะ มีการสลับสับเปลี่ยนนิดนึงเนาะ รับของรายวันนะจ๊ะ 18:28 นาทีแล้ว ใครอ่ะ คือไม่เห็น คือไม่เห็น เพื่อนส่งข้อความมาเหรอ ไม่เห็น ไม่เห็นจ้า ไม่เห็นเลยว่าใคร อ่ะ ไปดูแคลน แคลนตอนนี้ ว้าย <laughs> มีเรื่องให้ดีใจอีกแล้วนะคะ SPSE Sport Club นะคะ นำอันดับที่1นะตอนนี้ เก่งมากจ้าทุกคน <laughs> อ่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ ต่อซิงเกิล สวัสดีครับ Thank you ที่มาทัก <laughs> ไม่เห็นข้อความเลย เดี๋ยวแป๊บนึงปรับ มันไม่เหมือนในคอมเนาะ มันดูได้แค่นี้ อ่ะ ไม่เป็นไร 18:30 น.นะจ๊ะ เข้าห้อง ไม่มีชื่ออีกแล้ว เดี๋ยวดูก่อน เราไม่เห็นชื่อเพื่อนๆเลยนะ ตอนนี้ เป็นอะไรอีกเนี่ย จริงๆ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าเราเล่นรอ ใครอยากจะเล่นนะคะ จองคิวได้เลยนะ ขออนุญาตปิดกล้องนะคะ เดี๋ยวเครื่องมันหน่วง เจอกันใหม่ตอนจบ stream นะคะ ก็แปลกเนาะ ตอนที่จะ stream นะ เราซ้อมการพูด ต้องพูดประมาณนี้ แต่พอมาพูดจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย งงไหม เซ็งเด้ <laughs> อ่ะ ค่อยมาเจอกันนะจ๊ะ